กูจำได้แล้ว
ใคร
กินปลายแบบเนี้ย ไม่
อ๋อแล้วคนต่อก่อนหน้าล่ะ
ไม่ ถ้าไม่งั้นกูจำได้แต่ทีแรกแล้วทีแรกมันไม่ค่อยเป่าลมไง
อ่ะ
ปกติมันอยู่กับกูนะมันอะ ทีนี้
เหมือนใช่หรือเปล่าเนี่ย อ่าแล้วคนที่สองเป็นไง
ฮะ
อ๋อพี่ปายเผ็ดส้มตำเหรอ ใช่ไหม
อ๋อ สงสัยตอนนั้นกินส้มตำตอนดึกใช่ไหม
กินปลาอาจไม่รู้เดี๋ยว
อะอะไรนะ
เอางี้
เออ
เอากินเออเขาเรียกว่าอะไรว่ากินเครื่องสำอาง
สุดท้ายแล้วเหรอ
อ่าคือคือ
เครื่องสำอางเรามา
ถ้ารู้ว่าเป็นกลิ่นปลายน่ะ
เอากินเครื่องสำอาง ของใครของใคร
กูไม่รู้ของใครแต่ไม่ใช่ของปลายแน่นอน มันเป็น
อีกรอบอีกรอบหนึ่ง
ของใครของใคร
อ๋ออีกสักรอบได้ไหมสักรอบสักรอบสักรอบหนึ่ง
ฮะ ของใครของใคร
อีกสักหนึ่งรอบไม่ไม่ชัดว่ะ
ของใครของใคร
สนุกเลย มึงเอามาทีละคนคนที่สามมันไม่ใช่คนเดิม ไอ้ไอ้ไอ้คนที่สามนี่แหละเนี่ยไอ้ที่มันที่กูว่าเป็นเหมือนเหมือนตูด
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ของใครของใคร
โอ้คอเนียนว่ะ ปลายว่ะ
ฮะ
อาจจะเป็นปลายว่ะคอเนียนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาคอไปใหม่อีกสักทีนี้
ปลายมึงเอาคอมาให้กูดมสิมา
อ่าได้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 ไป
ดมคอดมคอหน่อย
ของแกปเปอร์ของแกปเปอร์เมื่อกี้ เอ้าสุดท้าย
ครับ
เอาเถอะ
ผมอยากลิ้มรสตรงเนี้ยคือเป็นจุดซ่อนเร้นที่สุด เนี่ยตรงเนี้ยเป็นจุดซ่อนเร้นที่สุด อยากให้คุณทายว่าของใคร เนี่ยตรงเนี้ยนะตรงเนี่ย
ของปลาย
ยังยังยัง
อะไร
อยากให้คุณทายเพราะว่า เวลาผมไลฟ์สดนะเขาอยากถามว่าคำว่าเป็นเพื่อนเนี่ยมันจะรู้ใจกันแค่ไหนคุณจะสัมผัสกลิ่นกลิ่นไอกลิ่นไอคุณจะรู้แค่ไหน
มัน
เอ้า
มันพูดมาดีๆแบบนี้กูคิดเลยไม่เตะก็ออฟ
สุดท้ายเอ้า
ตายแล้วเหรอ
อ่าสุดท้ายแล้ว
อ่ะไปไปไปมาไปไป
เป็นตรงนี้เป็นจุดที่ทุกคนหมายปอง นะครับ เอ้า
กูคิดแล้ว
เดี๋ยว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  ตัดสคริปต์ก่อน เออตามนี่เลยเด้อ
คุณดมกลิ่นนะคุณดมกลิ่นนะเอา
ตอนไหนเนี่ย ตรงไหนตรงไหน ไหน ไหน
ของใคร
ยาดม กู มึงเอายาดมให้กูดมทำไม
เฉลยเฉลย
พอหรือยังฮะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาพี่ไปอยู่นิ่งพี่
เอา
อ่าโอเคโอเค
ไปนิ่งพี่ไปพี่ไปพี่ไป
เอ้ยมาหอมแก้มอย่างนี้ได้ไง
ของใคร
ใครใคร
ฮะ
ใคร
พี่ดมไม่ได้แล้วมันเอายาดมมาแต้มเดี๋ยวมันกูดมกูได้กินได้ยาดมอย่างเดียวเนี่ยเอามาใหม่สิ ไหน
เอ้ยอย่ามากระชากอย่ามากระชาก
เอางี้เอางี้ เอางี้ ผมจะสัมผัสสัมผัสพี่ปายแล้วพี่เดาเลยว่าเป็นเป็นกลิ่นเป็นกลิ่นส่วนไหนของพี่ปาย
โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ฮะ
ตอนนี้เพลงกูโดนตัดแล้วแหละกูบอกเลย
ใช่เอางี้ผมจะสัมผัสพี่ปายแล้วพี่เดาว่ากลิ่นส่วนไหนของพี่ปาย
โอเคโอเค ไหนไหนไหน
เอาแป้งพี่ไม่ออกหรอพี่ผมรูปแป้งหน้าพี่
เอา ทำไมไปลูบแก้มพี่อย่างนี้ล่ะน้องเต๊ะ
เอาเดาเดาสิเดาสิ กินอะไรกินอะไร กินอะไร
น้องเต๊ะ
กินคอไป
โอ้โหแม่นมาก
เฮ้ยโคตรแม่นอ่ะ
แม่งโคตรเก่งว่ะ
โคตรแม่นอ่ะ
อีกสักรอบไหมล่ะ
เอาเอาเอา
เอาอีกสักรอบไหมอีกสักรอบไหม
เอาอีกรอบสิ
อ่ะ ไหน
ไอ้สักรอบมึงจะ
ไหน
มึงจะรู้พี่ปลายแรงเดี๋ยวแป้งตลับก็ออกหมดหรอก
อ๋อขอโทษขอโทษ
เอออย่ามาถูหน้าแบบนี้อ่ะ
ไหนไหนไหนเร็วๆกูจำได้แล้วเปอร์เซ็นต์กินสะดือไป
กินอะไร
โอ้โห อีกอีกนิดนึงนะ อีกอีกคนนึงเอาเอาเอาใหม่ดิ แล้วสบายพี่ไปไปอ่าพี่ไปขออนุญาตนะอ่า
เฮ้ย น้องเต้ทำไมไปทำแบบนี้
อ่าสุดท้ายแล้ว
นี่ชัดเลย มึงไปจับตูดไปให้กูดมได้ทำไมอ่ะ
เอาจริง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 เลยจริงเลย
จริงแล้วจริงๆแล้วไป
เอา
เอาเอาจริงเอาจริง
มา
เอาละเอาละเอาละ
เพลงกูโดนตัดเพลงที่สอง
กินอะไรกินอะไร
กินคอไปวะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ยัง
ดัก
ปักเตะ จะว่าเหรอเว้ย มึงเอาด่ากูดมอ่ะ
ดมตูดมาตั้งนาน
จบแล้ว
ผมบอกให้ว่าสามวันนี้มันตดให้ผมดมตลอดนะ ด่าผู้ใด
อะ
มีปลายสักมือไหม
มีมี
มีอยู่มีอยู่
จับอะไร
มีปากปลายด้วยเมื่อกี้
ว้าว
เอาจริง
นางกบปากคืออะไรบอกมาสิ
นักกอปากก็คิดแต่แล้วผมอ่ะ ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นดูเชื่อถามว่าดูสิ มีไหมมีไหม
ไม่มี
นะครับก็สิ่งที่พี่พีเอฟ
นั่นไง
ซี ขอมาเนาะ
ครับ
ว่าอยากให้ทายปัญหานะครับก็สรุปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทายถูกนะครับ
อ่า
ส่วนอีกสามเปอร์เซ็นต์คือโง่
เอาเหรอ เดี๋ยว
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือโง่ โง่ใคร
ผมทายถูกไหม
ถูกถูกถูก
ถูกถูก
กินสะดือไปผมทายถูกไหม
ถูกถูกถูกสะดือถูก
พี่ก็คิดใครจะไปกล้าไปจับสะดือเขามาให้พี่ดม
เอา ลองอธิบายสะดือไปไปไปยังไงเอา
ไม่ มันจะมีกลิ่นรอบข้าง อ่า
กินแล้วข้างอะไรยังไง
กลางๆมันจะฉุนๆนิดนึง
อ่ามันมันลึกไหมหรือมันตูน
มัน
เวลาเวลา
อ้าว แม่แม่มาบอกแล้ว นี่นี่
อ้าว
โอเคนะครับก็
ตอนนี้คือเพลงกูโดนตัดไปที่เรียบร้อย กูจะมาโปรโมทเพลงกูสักหน่อย ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปผมคงไม่ได้ร้องแล้วแหละเขาตัดของผมแล้ว
ร้องก็ได้เป็นเพลงสุดท้ายก็ได้นะ
ฮะ
ร้องเป็นเพลงสุดท้ายก็ได้
สุดท้ายนี่ไงสุดท้ายน่ะ
ไม่ก็จะยืนพี่เออ
ร้องร้องร้องเพลงสุดท้ายเลยเพลงนี้เลย
เออ
ยืนเป็นเพื่อนพี่ได้ไหมล่ะ
ไม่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 
ได้ได้อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
ครับผมได้เลย
อ่า
ขอบคุณน้องนะขอบคุณครับ ขอบคุณน้องนะขอบคุณนะ ขอบคุณพี่แก๊ปนะขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณมึงด้วยนะเพื่อนขอบคุณครับ
อะไร เมื่อกี้ยังไม่รู้ใช่ไหมเมื่อกี้ยังไม่รู้ว่าดมอะไรเฉยๆนะ
เดี๋ยวกูกลับไปดู TikTok กูรู้ ตัดลงนะโอเคเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับหนึ่งผลงานเพลงสุดท้ายอยู่กับพวกเราชาวบ้านสิงห์ครับ